หลังๆผมมาบ่นพี่แบบนี้ไหมไม่มีผมไม่มาบ่นเลยเพราะผมบอกแล้วว่าผมพยายามจะเป็นคนใหม่แต่วันนี้ผมเหนื่อย ผมเหนื่อยจริงผมก็เลยอยากให้พี่พวกพี่ช่วยผม พวกพี่ก็เห็นว่าผมไปทำอะไรมาวันนี้ แล้วก็ขอบคุณในความห่วงใยที่บอกว่าไปนอนค่ะไปพักผ่อนเราก็อยากนอนแต่มันนอนไม่ได้ไง มันเราต้องทำงานให้มันเสร็จก่อนพี่เข้าใจไหม ชอบดูแม่เอกพูดตรงดีถึงจะติดตาม แต่ก็ศรัทธาด้วยใจจริงผมมาเป็นคนพูดตรงไม่มีอะไร เนี่ยเป็นกันเองดี เนี่ยพี่คนนี้มาคนแรกมาเนี่ยมาเพิ่งมาติดตามเนี่ยแต่ศรัทธาเนี่ย แล้วผมบอกเลยนะคนที่เขาศรัทธาเราจริงๆนะ ไม่ว่าเราจะว่าอะไรเขานะเขาก็ไม่ว่าเขาก็จะไม่อะไรเพราะเขารู้แล้วทำไมคนถึงผมบ่นผมด่าแต่ทำไมคนถึงดูเยอะ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะมันคือความจริงใจ ถ้าคุณดูไปนานๆอ่ะคุณจะรู้ว่าไอเนี้ยมันไม่มีอะไรมันก็บ่นของมันไปเรื่อยๆมันบ่นแล้วพี่ก็รู้ แล้วใครที่เป็น FC ก็จะรู้ว่าผมมาขี้น้อยใจ เหมือนแบบเนี้ยวันเนี้ยผมเหนื่อยผมก็อยากให้กดแค่เข้าไปแค่100 คน แค่เนี้ยก็จบ แต่ถ้าเกิดคนมาดูใหม่อุ้ยไอ้นี่ปากหมาเป็นอาจารย์ได้ไง ไม่เคยแทนตัวเองว่าอาจารย์นะ ผมไม่เคยแทนตัวเองว่าอาจารย์นะพี่ ทำไมผมไม่แทนเพราะผมไม่อยากแทนผมเคยผมถามที่เคยเรียกตัวเองว่าอาจารย์ไหม อาจารย์ไม่เอกว่าวันนี้อาจารย์ว่าจะเด่นตัวนั้นตัวนี้นะอาจารย์ชอบตัวนั้นไม่เคยนะครับ เพราะผมไม่อยากเป็น แต่ทำไมเขาเรียกผมอาจารย์ล่ะเพราะความเชื่อมั่นความศรัทธา ถูกไหม วันนี้ดาวนะเด่น4กับเด่น7เหนื่อยจริงอะดูเดี๋ยวดูให้ดูสภาพหนังหน้าสดๆเลย นี่ใส่เอฟเฟกต์นี่ พี่ดูหนังหน้าสดๆผมนี่ <laughs> แบบดูสภาพตาผมนี่ ปือหมดแล้วนี่ตอนเนี้ยอันเนี้ยหน้าแบบสดๆเลย แต่หน้ามันก็ใส เพราะว่าใช้ครีมขมิ้นแล้วเราก็ไปฉีดไอ้นั่นมา ใจเย็นๆนะครับเป็นกำลังใจดูหนังดีดูหน้าผมเนี่ยตาผมเนี่ย แล้วเดี๋ยววันที่9 29ผมจะไปทำคิ้ว แจกดาวแล้วนะครับ อาจารย์น่ารักพูดเพราะเรียบร้อยอยากเจอเป็น เอาแบบนี้เลยกันพี่ฟังนะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ปล่อยแล้ว085เป็นเลขอีกตัวหนึ่งที่ผมอ่ะจะปล่อยเอาไว้ปล่อยวันที่ ใกล้ๆเร็วๆนี้ใครที่ดูอยู่ถือว่าพี่โชคดีนะ รีบไปซื้อนะครับ085058 เจ๊อะไรปล่อยมาเนี่ย เจ๊อะไรอ่ะ เจ๊อะไรปล่อยมา เห็นอยู่นะเลื่อนเม้นอยู่ เจ๊อะไรเจ๊อะไร ก็รอบสุดท้ายนะฝากบ้านโชคมงคลทรัพย์ด้วยลาวดาวโจร103 บาท เอาบอกผมหน่อยเจ๊อะไรปล่อยเลขมาเนี่ย507เนี่ย58ไอ้508เนี่ย จะหลับแล้วตอนเนี้ย <laughs> เจ๊อะไรปล่อยมา เนี่ยพอโอ้โหพอจะบอกหวยเนี่ยคนมาพรึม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 เลย เอาบอกหน่อยเมื่อกี้มีคนพิมพ์มาเนี่ย507 508เจ๊ตรงกับเลขเจ๊นี่เจ๊อะไรเจ๊ฟองเบียร์เหรอ ตามองไม่เห็นแล้วตอนนี้แต่เมื่อกี้ เอ็นสุกเอ้ยเออใช่ พี่เห็นที่ไหนเดี๋ยวถาม08058อะไปซื้อเลยผมบอกเลยผมไม่ได้ตามใครนะเดี๋ยวผมจะให้พี่ดู507อะผมปล่อยไปแล้วเม็ดหนึ่งแล้ว058นะ ผมก็ไม่รู้หรอกเพราะพวกพี่ไม่พิมพ์มาเนี่ยเพราะผมก็ไม่ได้ไปสนใจ หวยคนอื่นอยู่แล้วเนี่ย ผมเขียนไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ รัฐบาลผมอะ ใครเห็นวันนี้ถือว่าคุณโชคดี เดี๋ยวจะบอกแต่มีอ่ะ085รู้ไหม085มาจากไหน085ล่ะ ก็คือมันเป็นเลขวันลอยกระทง เป็นเลขวันลอยกระทงแล้วหวยออกวันพระแล้วทำไมถึงเป็น085เพราะผมบอกพี่แล้วว่าผมฝัน เห็น58ผมก็เลยแล้วศูนย์มาจากไหนล่ะ ก็คือวันลอยกระทงวันที่8ผมก็เลยเอามาใส่085 058แล้วผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วอ่ะอยากดูไหมใครอยากดูลอตเตอรี่กดหัวใจมารัวๆแม่ๆคนไหนจะเอาไปใส่เครดิตนะฝากใส่เครดิตให้ด้วย ช่อง YouTube อ่ะ ใครอยากดูกดหัวใจรัวๆมา จริงไม่โกหกหรอก เราเขียนไว้ตรงไหนวะ เขียนไว้ตรงไหนวะลืมเดี๋ยวหาก่อนนะโอ้ยปวดตามากเลย771คน เดี๋ยวแจกดาวก่อนแล้วก็แยกย้าย แล้วก็จะให้ดูรัฐบาลทีหลัง ทำไว้แล้วแต่ไม่ได้โน้ต ทำไว้นะเด่นหลัก อุ้ยยุงกัด พฤศจิกายนเนี่ย บอกเลยเนี่ยว่าเลข3ตัวเนี่ย มี507 058แล้วก็ตืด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  เนี่ยเอาให้ดูแล้วเนี่ยที่ปล่อยไปแล้ววันนั้น เนี่ย งวดนี้แตก3ตัวแน่เอาเถอะ อุ้ย752คนดู บอกเลยเลขสวย นี่เอาให้ดูลอตเตอรี่ซื้อเยอะด้วยงวดนี้ เอาลิงก์ออกแล้วหมดเวลา เอา จริงซื้อมาแล้วนี่ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย085เนี่ย ไปซื้อเนี่ยไปซื้อ เนี่ยซื้อมาเนี่ยรู้ไหมมาจากไหนจะบอกใครที่มาทีหลัง โอ้เวลาจะปล่อยรัฐบาลอ่ะคนเบื้องหลาย085ฟังดีๆ5885เดี๋ยววันนี้มันอั้นอีกแน่ตัวเนี้ย085 0น่ะมาจากไหนรู้ไหม58อ่ะคือเป็นเลขฝัน ที่อยู่ที่ชัยภูมิ วันที่งูตัดนะวันที่งู มาส่งหน้ารถอ่ะงูดำอ่ะงูเหมือนงูกระปะหรืองูอะไรไม่รู้สีดำถักขาวอ่ะ มาตัดหน้ารถถูกไหม แล้วงูไอ้ตัวเนี้ย พอกลับไปนอนน่ะฝันเห็น58 58ทุกคนจริง5885แล้วทำไมไม่เอกจับ085ล่ะ เพราะว่าวันลอยกระทงอ่ะวันที่8ถูกไหมใช่ไหมครับเดือนนี้วันที่8ถูกไหม ลอยกระทงอ่ะ เนี่ยก็เลยจับ085เนี่ยดูเนี่ยซื้อมาเยอะด้วย085เนี่ยให้ดูลอตเตอรี่เนี่ย ถ้าเบิ้ลมาต้องมา88งวดเนี้ย อันนี้ซื้อเลขเนี่ย517เนี่ยบอกแล้วว่าชอบ17งวดเนี้ย17 25แล้วก็0เนี่ยก็ซื้อ517มาเนี่ย ลอยกระทงวันที่8ใช่ไหมครับเดือนนี้ ไอปี เดือนปีนี้ เนี่ยเห็นไหมเราก็ซื้อมา เนี่ย เสร็จแล้วใช่ไหมไปซื้อพอแจกลอตเตอรี่เบิ้งหลาย
ยิมเรานะ อ่า
แล้วนะ วันที่8นั่นแหละก็เลยจับ085ไปเลย โอเคงวดนี้ต้องมีมันต้องมา วันที่8แล้วก็เห็นเลขฝัน58ก็เลยจับ085อันแน่ไปซื้อ โอเควันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังสวัสดี